สวัสดีครับบ่ายๆวันนี้เราออกไปคาเฟ่กันดีกว่า ผมเอารถไปจอดตรงสถานีตำรวจจราจรเชียงใหม่นะครับ แล้วเราก็เดินข้ามฝั่งมานะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆ เราจะเดินผ่านโรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ ไม่ไกลครับ ข้างหน้าตรงนั้นก็จะเป็นไนท์บาซ่าครับ แต่เราไม่ข้ามฝั่งไปนะ พอถึงสี่แยกเราก็จะเลี้ยวขวา นิดเดียวก็ถึงแล้วครับ นี่ไงเป้าหมายของเราเชฟเตอร์ทู เข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารหลาย ๆ ร้านตั้งอยู่นะครับ ส่วนร้านของเราอยู่จะอยู่ด้านในนะครับ ไอ้โครงเหล็กแดง ๆ ที่เพื่อน ๆ เห็นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เขาทำเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าเขาเพิ่งจะสร้างขึ้นมาให้มันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับ มาถึงเคาน์เตอร์แล้ว เราก็สั่งเครื่องดื่มกัน Dirty Butterscotch ครับ เมนูที่ผมสั่ง บรรยากาศในร้านนะครับ พอดีก่อนที่ผมมาฝนมันตกครับ มันก็เลยมีใบไม้กิ่งไม้ตกอยู่ตามพื้น ใช้ได้อยู่ครับ มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นครับ อ่า ได้แล้ว รสชาติก็จะคล้ายๆกับลาเต้ครับ อร่อยครับ หวานมัน หอม บรรยากาศก็ชิลๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ